สวัสดีกับทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่ miya channel เราหนุ่มเอง วันนี้อยู่กับเกม Hearthstone ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้ว กับในโหมดของ การผจญภัยคนเดียวกับ เอ ไอ นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะมาต่อกันที่ป่า wichwood กันเลย กับการการที่แบบไปล่ามอนเตอร์มันเถอะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกับพีนี้ด้วยละกัน โอเค รับสมัคร นักล่ามอนเตอร์ มาลุยกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่เราเจอวันนี้ก็คือ ลักทูธนั่นเอง เลือกเข้าไป เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาได้เล่นกับตัวของ โลกไปแล้ว ซึ่งเป็น นักแกะรอยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ ตัวของ เคนอนเบีย แคนนอนเบียนะ แคนนอนเบีย
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
ตัวแคนนอนเบียก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเดเรียสนั่นเอง เป็นพลังการใช้ ปืนใหญ่ว่างั้นเถอะ เหมือนแบบ บุกแบบ มีปืนใหญ่ไปด้วยว่างั้น มีแบบ ability ปืนใหญ่ ปรับตำแหน่งปืนใหญ่ สนามของคุณเพื่อยึด ครองสนามรบว่างั้น มา มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้
เดเรียสพบกับรัตทูต
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
มีการขู่นิดนึงกับหมีไฟตรงข้ามนั่นเอง เดี๋ยวเอาสามออกไปก่อนใบหนึ่ง วันนี้ตัวแรกที่เราจะลงก็คือตัวผู้ติดตาม ผู้ต้อยต่ำนั่นเอง มา
วันหนึ่งข้าจะเป็นอัศวิน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น ability ของฝ่ายตรงข้ามเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวฮีโร่นั่นเอง ในหนึ่งเทิร์น มา เดี๋ยวเราใช้เป็น จุดประกายก็คือการใช้พลังฮีโร่นั่นเอง พลังของเรา ว่าเรายังไม่ใช้นะ เนื่องจากเราจะเอา มินเนี่ยนลงไปก่อน ตามนั้น เอาเป็นตัว ต่อ ลงไปแล้วก็
เราจะใช้ดาบจริง เหรอ
เสร็จแล้ว
เอาผู้ติดตามผู้ต้อยต่ำตีไปเลยกับฮีโร่ มาที่การ ใช้ตัว เรียกว่าอะไร ตัวมินเนี่ยนเป็นหัวหน้าคนงาน
กลับไปทำงาน
เพิ่ม ให้กับตัวแรกของเรา เพื่อที่จะ โจมตีได้หกแต้ม และก็ น่าจะโจมตีไปเลย มอนเตอร์ มินเนี่ยนชนมินเนี่ยนไป
เราจะใช้ดาบจริง เหรอ
ก็ตัวผู้ต้อยต่ำเนี่ยตีไปเลยกับฮีโร่จบ turn เอา ตัวยู่ยุลงไป แล้ว น่าจะ เอามินเนี่ยนโจมตี
ไม่มีปัญหา
เราจะใช้ดาบจริง
ตัวฮีโร่
เหรอ
จบ turn
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
น่าจะจบด้วย turn นี้แล้ว เอา ตัวของ มินเนี่ยนเรา นายพลจอมโหด
ออกไปสู้ซะเจ้าสวะ
เพิ่มการโจมตี ให้กับมินเนี่ยน เป็นสี่แต้ม จากสองแต้มเป็นสี่แต้มแล้วก็ ปืนใหญ่ บวกพลังโจมตีไป แล้วก็ยิง แล้วเอามินเนี่ยนของเราตี
ไม่มีปัญหา
ตัวฮีโร่
เราจะใช้ดาบจริง
จบแล้ว
เหรอ
ชนะก็ตกเป็นของเรา ก็ยังง่ายอยู่กับตาแรก มาดูกับสมบัติ ของเราวันนี้ชิ้นแรกเราจะ ใช้เป็นอะไรบ้าง ใบแรกนี่จะเป็นอัญมณีคริสตัลนั่นเอง ก็สามารถเพิ่มมานาได้อีกหนึ่งอันตอนเริ่มเกม แล้วก็ตัว กระสุนเพลิงมังกรก็คือปืนใหญ่ของเราสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่ง และอันสุดท้ายเป็นปรับกระบวนทัพ ทุกครั้งที่ยิงปืนใหญ่จะลดค่าไล่การ์ด หนึ่งใบในมือคุณสอง อันนี้ถือว่า work เอาตัวนี้ดีกว่าปรับกระบวนทัพ มันดู minion กัน รางวัลของเราวันนี้ ผู้บัญชาการอันแรกนะ อันที่สองเป็นอาวุธ ทางอาวุธ อันที่สามเป็นยุทธวิธี ดูจากลักษณะแล้วเราควรจะ ใช้เป็น อาวุธเพื่อที่จะ รับเกาะแล้วก็สุ่มมินเนี่ยนคาไลสี่หนึ่งตัว แล้วก็มีตัวหนึ่ง เป็นการ ถึงสุดท้ายหากอยู่ใน turn ของคู่ต่อสู้จะได้รับหก เกาะหกแต้ม อืม โอเคเอาคลังอาวุธแหละ
กริเซลดาบังอาจต่อต้านข้า นางเลยต้องชดใช้
โอเค เราจะผ่านกริเซลด้าไปได้หรือเปล่า มาดูกัน กับอุปสรรคที่สอง
เดเรียสพบกับริเซลดา
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
โอ๊ย เอาอีกแล้ว
โอเค เรียงมาให้เลยหนึ่งสองสามเลย ก็ไม่ต้องเปลี่ยนยืนยันไป เหมือนเดิมเอาผู้ติดตามผู้ต่ำต้อยลงไป
วันหนึ่งข้าจะเป็นอัศวิน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น ใช้ จู่โจม ตัวต่อ ตีเลย ตีไว้
เราจะใช้ดาบจริง
เอามินเนี่ยนก่อน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น มาต่อกันที่ ตัว สร้างความเสียหายสามแต้ม ยิงเลย ก็โจมตี
เราจะใช้ดาบจริง เหรอ
เสร็จแล้ว
มินเนี่ยนนะมินเนี่ยนโจมตีฮีโร่งั้นเถอะ
หนีแล้ว
ตรงนี้น่าจะเอาตัวยุยุลง
เจ้ามีเหตุผลของเจ้า
ตามนั้น
เสร็จแล้ว
ข้ามีขวานของข้า
จบเทิร์น ก็มาติดอาวุธ และก็ สร้างความเสียหาย เนี่ย สร้างความเสียหายดีกว่า
กลับไปทำงาน
สองแต้มไอ้หนึ่งแต้มเลยโจมตีเพิ่ม เอา ฮีโร่
แดกิวเนส
ตีหม้อก่อน โอเค
วิ่งหนี
ตีไปยัง
เสร็จแล้ว
ตัว ฮีโร่เลยแล้วกัน เอาตัวยุยุลง ใช้ ยิง แล้วก็ มอบ
ออกไปสู้ซะเจ้าสวะ
ให้เป็นสี่ไงแล้วก็ตีหม้อ
ไม่มีปัญหา
เอาลงไปเลย
<laughs> ได้เวลาเรียกเลือดแล้ว
ก็
แดกิวเนส
ตี ฮีโร่ฮีโร่ตีไปเลย
เสร็จแล้ว
อันนี้คือ ได้รับเกาะ แล้วก็เรียกมินเนี่ยน จำเป็นต้องใช้ไหม ใช้ได้ก็ใช้เลย
เมื่อไหร่จะจบสักที
อันนี้เอาหนึ่งตี
นี่คือความโกรธของข้า
ตีไป
ไม่มีปัญหากิวเนส
ตีไป
เสร็จแล้ว
เหลือแต้มหนึ่งแล้วฝั่งนู้น
ข้า รู้สึกร้อนแรง
เอามินเนี่ยนตี
ไม่มีปัญหา
ฮีโร่จบ โอเคชนะตัวที่สองเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าของรางวัลเรามีอะไรบ้าง หน่วยจู่โจม ผู้บัญชาการกลยุทธ์ กลยุทธ์วิธี หน่วยจู่โจมก็จะมีทำลายมินเนี่ยนศัตรู พลังชีวิตไม่เต็มมี อาวุธ มีการจุดประกายกับผู้บัญชาการ ก็มีการยั่วยุ คำรามสู้ศึก เอาตัวผู้บัญชาการเนี่ย มีการจุดประกาย ตามนั้น มาเล่นต่อเลยกับตัวอุปสรรคที่สามกับ ตัวต่อไป
เดเรียสพบกับนีรา
นีร่าจอมหลอกลวง
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
เล่นเกมกันไหม
ห้าออกเอา สามออก สองใบพอ เอาตัวเดิมลงไปกับผู้ติดตามผู้ถ้อยต่ำ
วันหนึ่ง ข้าจะเป็นอัศวิน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น เอา ปืนใหญ่ยิง โจมตีมินเนี่ยนมันก่อน
เราจะใช้ดาบควิน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
เอาปืนใหญ่ยิง
อะไรเนี่ย จริงดิ
แล้วก็ ฟัน
เราจะใช้ดาบจริง
มินเนี่ยนเอามินเนี่ยนฟันฮีโร่เลย
ที่นี่ไม่ใช่มูลเกรดนี่
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่กรุงเทพอ่ะ นี่ไม่ใช่กรุงเทพนะ เอา สร้าง ตูดปืน ดินปืน เพิ่มไป แล้วก็เอาตัวสองลงใบหนึ่ง
<laughs> ได้เวลาเรียกเลือดแล้ว
ปืนใหญ่ยิง เอามินเนี่ยน ลงไป
กลับไปทำงาน
เพิ่มพลังโจมตีไป
เราจะใช้ดาบจริง
ตีไปเลย จบเทิร์น เอาสามลงใบหนึ่ง
ข้าละชอบปล้นนะ
ใช้ปืนใหญ่ เอาสองตีสอง
ไม่มีปัญหา
เอามินเนี่ยนตี
เราจะใช้ดาบจริง
จบเทิร์น
สมบัติสมบัติงามแวววาว
เอาสร้างความเสียหายสามแต้มกับตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้าม โจมตี
เราจะใช้ดาบจริง
จบแล้ว
ช้างบุก
เรียบร้อย มาดูสมบัติกัน อันแรกเป็นการ เป็นมินเนี่ยนที่ค่าไล่จะลดลงทุกครั้งที่คุณยิงปืนใหญ่ว่างั้นเถอะ อันนี้จะน่าสนใจเหมือนกัน อันที่สองเป็นน้ำมนต์ฟื้นฟูพลังชีวิตของฮีโร่คุณจนเต็มจั่วการ์ดห้าใบ แล้วก็อันที่สามคือทำลายมินเนี่ยนหนึ่งตัวแล้วเพิ่ม การ์ดเหรียญจนเต็มมือ อันแรก น่าสนใจมาก มาดูรางวัลกัน มี เหล่าโจรสลัด นักรบคลั่ง ก็คลังอาวุธ เหล่าโจรสลัดก็ อย่างที่เขาบอกแหละ มีโจรสลัด แล้วก็ นักรบคลั่ง ก็จะเป็นแบบทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่งแต้มให้กับมินเนี่ยนทั้งหมด ส่วนคลังอาวุธนั้นก็จะมีเกราะ เกราะประมาณนี้ เอาเป็นตัว นักรบคลั่งดีกว่า มา
ฮัฟนิกซ์ได้ยินความคิดเจ้า เขาจะสูบความกลัวของเจ้า
มาที่อุปสรรคต่อไป อุปสรรคที่สี่กับ ตัวอะไรนะ
เดเรียสพบกับฮาฟนิกซ์
อาควิก
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
ไม่ช้าเจ้าจะกลายเป็นร่างกลวงเปล่า
โอเค เราเอาสี่กับห้าออก ยืนยัน เอาหนึ่งลงไปเหมือนเดิมกับตัวผู้ติดตามผู้ต้อยต่ำ
วันหนึ่งข้าจะเป็นอัศวิน
จบเทิร์น ยิงปืนใหญ่ไปเลย แล้วก็เอามินเนี่ยนลงได้ โจมตีไป
เราจะใช้ดาบจริง
ฮีโร่
เหรอ หนีแล้ว
ยิงปืนใหญ่ เอามินเนี่ยนลง
ดาบข้ากระหายเลือด
แล้วก็จู่โจมตีไปหนึ่งแต้มพอ ที่บอกว่าหนึ่งแต้มพอก็คือแบบมันมีแค่หนึ่งแต้มไง เหมือนเดิมยิงปืนใหญ่ เอามินเนี่ยนลง
ออกไปสู้ซะเจ้าสวะ
กำลังโจมตีไปตี
โจมตี
จบเทิร์น
เสร็จแล้ว
โอเคยิงปืนใหญ่ ก็ เอาตัว สร้างเกราะสุ่มเรียกมินเนี่ยนหนึ่งหนึ่งตัวสี่แต้ม
ส่งกระเดบาเซ
โจมตี
โจมตี
จบเทิร์น ลดพลังโจมตีเราตลอดเลย ยิงปืนใหญ่ แล้วก็ บวกเกาะ เอาตัว เกาะเพลิงภูผาลง
สงครามผลาญชีวิต
โจมตีไป
โจมตี
จบเทิร์น
น่าอร่อยจัง
มา โจมตีปืนใหญ่ เพิ่มพลังโจมตี
กลับไปทำงาน
ให้กับตัวแรกไป แล้วก็ เอามินเนี่ยนลง
หยุดเดี๋ยวนี้
โจมตีไป
กำจัดให้สิ้น
จบแล้วแหละ
ทำไมต้อง
ถึงขนาด level up เลยทีเดียว โอเคมาดูของรางวัลกัน อันแรกเป็นหน่วยจู่โจม สองเป็นนักรบคลั่งอันที่สามเป็นคลังอาวุธ หน่วยจู่โจมก็จะเป็นพวกอาวุธ ก็เป็น วิวาท อันที่สองจะเป็นพวก สร้างความเสียหายกับอาวุธแล้วก็นักรบคลั่ง เอาเป็น นักรบคลั่งดีกว่า มา โอเคเดี๋ยวตัวต่อไปเอาไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนเป็นอุปสรรคที่ ห้าทับแปด ยังอยู่กับตัวของ ตัวที่เรียกว่า ซาเอ้ยเซดิต้องอ่านว่าเซ ฟิล่าเซฟิล่าโอเค เจอกันที่ อี พี หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม